ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ชีวิตของเรามาจนกระทั่งพบกับเดือนรอมฎอนในฮิจเราะห์ไหมนะครับในขณะที่พี่น้องของเราหลายๆคนนะครับไม่ได้มีโอกาสเหมือนกับเรานั่นแสดงว่าวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าเรายังมีโอกาสได้แลกคลิปนี้อยู่เนี่ยแสดงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้โอกาสกับเราอย่างมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตที่ได้มีโอกาสเข้าสู่เดือนรอมฎอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังคงไว้ชีวิตของเราเนี่ยขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากๆในเนี่ยมาอันนี้เพราะอะไรที่ผมบอกว่าการมีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนถึงมีความสำคัญอย่างมากแน่นอนครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความประเสริฐเนี่ยไม่เหมือนกันผมยกตัวอย่างเช่นสถานที่ก็ดีมลาอิกะห์ก็ดีมนุษย์ก็ดีเดือนก็ดีวันก็ดีเนี่ยความประเสริฐของมันเนี่ยแตกต่างกันสถานที่เนี่ยบนแผ่นดินนี้ครับไม่มีที่ไหนประเสริฐไปกว่าแผ่นดินที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงคัดเลือกให้มีกะบะห์เกิดขึ้นบนแผ่นดินนั้นเป็นแผ่นดินที่ประเสริฐที่สุดทั้งหมดในโลกดุนยานี้เช่นเดียวกันมลาอิกะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาอย่างมากมายมลาอิกะห์ที่ประเสริฐที่สุดคือญิบรีลมนุษย์ทั้งหมดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาตั้งแต่นบีอาดัมอะลัยฮิสสลามไปจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายวันกิยามะห์นี่ครับคนที่ดีที่สุดก็คือท่านนบีมุฮัมมัดในจำนวนวันเจ็ดวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาวันที่ดีที่สุดวันที่ประเสริฐที่สุดก็คือวันศุกร์ เช่นเดียวกันเดือนในรอบเดือนในรอบปีเนี่ยสิบสองเดือนไม่มีเดือนไหนที่จะประเสริฐไปกว่าเดือนรอมฎอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในค่ำคืนของเดือนรอมฎอนเนี่ย มีอยู่คืนเดียวที่มีความสำคัญมากในเรื่องของความประเสริฐก็คือ ไลลาตุลกอดร์ ค่ำคืนของไลลาตุลกอดร์และค่ำคืนของไลลาตุลกอดร์อยู่ในเดือนรอมฎอน แคบกว่านั้นอยู่ในสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนทำดีในคืนนั้นได้ผลบุญเท่ากับ หนึ่งพัน เดือนนั่นคือคุณค่าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเราเราได้ใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอนขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการมีชีวิตของเรา ในเดือนรอมฎอนเนี่ยเราเห็นคนหลายๆคนบรรดาอุลามะหลายๆคนบรรดานักวิชาการหลายคนบรรดาบาบอหลายคนออกมาพูดถึงเรื่องของความประเสริฐในเดือนรอมฎอนนะครับทุกคนได้เรียนรู้ความประเสริฐของเดือนรอมฎอนมามากแล้วครับแต่ผมอยากจะให้ตระหนักถึงหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษนึงให้เราพึงตระหนักครับเพราะว่าความประเสริฐเราได้ยินกันมามากแล้วแต่วันนี้ผมจะไม่ได้พูดเรื่องของความประเสริฐของเดือนรอมฎอน แต่อยากเอามาเตือนตัวของผมเองตัวของพี่น้องในโอกาสที่ได้มีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนหะดีษของท่านอัมมาร์บินยาซิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า ซออิดะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมิมบัรวันหนึ่งในขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นมิมบัรเนี่ยครับมิมบัรของท่านนบีเนี่ยเป็นบันไดสามขั้น ฟะกอลาอามีนอามีน อามีนท่านนบีกล่าวอามีนสามครั้ง ในการขึ้นมิมบัรของท่าน ซึ่งลักษณะนี้เนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยทำซอฮาบะห์จึงแปลกใจจากการกระทำของท่านนบีในครั้งนี้ ฟาลัมมากีละละหูหลังจากที่ท่านนบีเสร็จ จากภารกิจลงมาซอฮาบะห์ก็เลยถามท่านนบีมุฮัมมัดถึงเรื่องดังกล่าว ท่านได้ตอบว่าอาตานียิบรีลยิบรีลได้มาหาฉันฟะกอละแล้วกล่าวว่า รอกีมาอันฟุรจุลินอัดรกรอมฎอนฟะลัมยุกฟัรละหูฟะอับอะดะฮุลลอฮ์กุล ฟะกอละอามีน ยิบรีลได้มาหาฉันแล้วกล่าวว่าช่างอัปยศสิ้นดีต่อคนหนึ่งที่มีชีวิตอยู่จนกระทั่งถึงเดือนรอมฎอนแต่เขาไม่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรืออัลลอฮ์ทรงทำให้เขาห่างไกลจากพระองค์ เป็นการขาดโทษอย่างรุนแรงนะครับเราได้มีชีวิตใช้ชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนยิบรีลลงมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าช่างอัปยศสิ้นดีคนที่มีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนและไม่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรืออัลลอฮ์ทำให้เขาห่างไกลจากพระองค์ยิบรีลชายท่านนบีมุฮัมมัดให้กล่าวอามีนท่านนบีกล่าวอามีนวิ่งวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงความอัปยศดังกล่าววันนี้นะครับเรายังมีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนนั่นหนึ่งละอามีนแรก อามีนที่สองที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวอามีนก็คือยิบรีลบอกว่าใครก็ตามที่มีพ่อแม่ แต่พ่อแม่ของเขาไม่เป็นเหตุให้เขาได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ช่างอัปยศสิ้นดีท่านจงกล่าวอามีนท่านนบีก็กล่าวอามีน นั่นอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของการที่พ่อแม่ของเรายังมีชีวิตอยู่นะครับเราไม่ดูแลท่าน ประการที่สามคือน้ำของท่านนบีถูกเอ่ยขึ้นและไม่ได้กล่าวศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับตอนน้ำชื่อของท่าน นะครับหรืออัลลอฮ์ทำให้เขาห่างไกลจากพระองค์ ช่างอัปยศสิ้นดีนั่นคือสามสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำในวันนั้นที่ท่านนบีกล่าวอามีนอันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดครับ แต่วันนี้จะพูดถึงประเด็นแรก ก็คือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังให้เรามีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนแต่เดือนรอมฎอนที่เรายังชายอยู่นะวันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเหตุให้เราเนี่ยได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งๆที่เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการอภัยโทษของอัลลอฮฺเป็นเดือนที่ประตูนรกถูกปิดลงประตูสวรรค์ถูกเปิดออกเป็นเดือนที่ชัยฏอนถูกพันธนาการเอาไว้เนี่ยแล้วเดือนนี้ไม่ได้เป็นเหตุให้เราเนี่ยได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิ่งที่อัปยศมาก อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดครับเป็นสิ่งที่น่าคิดอย่างแรงเลย ทำไมเดี๋ยวผมบอกว่าขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ยังให้เราเนี่ยได้มีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนปีนี้เนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังไหวชีวิตของเราและยังมีคุณสมบัติยังมีคุณค่ายังมีความประเสริฐอีกมากมายที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงความประเสริฐของเดือนรอมฎอนผลบุญของอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นอุมมะห์ที่อายุสั้นเนี่ยครับแต่การทำอามานอิบาดะห์ที่เพิ่มพูนใหญ่เราไม่ตระหนักที่จะทำในความประเสริฐที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนรอมฎอน นะครับในคลิปนี้สั้นๆครับอยากจะให้เรานึกถึง จะทำอย่างไรให้ชีวิตของเรานี่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเมื่อไรก็ตามที่เราไม่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่ญิบรีลมากล่าวกับท่านนบีมุฮัมมัดในวันนั้นเนี่ยช่างอัปยศสิ้นดี สำหรับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ท่านกับเดือนรอมฎอนแต่ไม่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์เป็นสิ่งที่น่าคิดครับ ฝากไว้ให้คิดแก่ตัวของผมเองและตัวของพี่น้องที่ได้ชมคลิปนี้ครับในเดือนรอมฎอนปีนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวะบิลลาฮิตอฟิกมันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์